สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราพบกันอีกแล้วนะคะใน Happy Hour Channel สบายๆสไตล์ที่กิจไง วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องที่ดินเปล่าค่ะ และสิ่งปลูกสร้างด้วยนะคะ ก็คือเรามีที่ดินที่จะนำเสนอนะคะเนื้อที่ทั้งหมด 1 ไร่ 1 งาน 19.5 ตารางวาค่ะ อยู่บนถนนสุขุมวิทนะคะ แล้วก็อยู่ในตัวเมืองระยองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหน้าที่ก่อนนะคะ ด้านขวาของที่ดินนะคะ ใกล้กับถนนเกาะยายชาค่ะ เข้าไปด้านนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเส้นที่มาจากทางมาบตาพุดส่วนฝั่งตรงข้าม เป็นศาลอุทธรภาค2นะคะ แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายมือของที่ดิน ก็จะเป็นถนนที่วิ่งเข้าตัวเมืองระยองค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ อันนี้เป็น พื้นที่ที่อยู่ในใจกลางเมืองระยองเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าที่ ก็ ด้านหน้าจะกว้างประมาณ 17 เมตรนะคะ แล้วก็มีถนนซอยเข้าไป เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างในกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นอู่นะคะ เป็นด้านหน้านะคะ ก็คือด้านนี้เป็นอู่ที่เราพูดถึงนะคะเนื้อที่ทั้งหมด1 ไร่ 1 งาน 19.5 ตารางวา แล้วก็เราเข้าไปด้านในก็จะมีถนนนะคะ ถนนซอย อันนี้กว้าง 3 เมตรค่ะ เราเดินเข้าไปข้างในเลยนะคะ อยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ ที่ที่เราขายนี่คืออยู่ฝั่งด้านซ้ายมือ เป็นที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง มีอู่อยู่ด้านหน้า แล้วก็มีบ้านอยู่ทั้งหมด 3 หลังค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปแล้ว ด้านหลังสุดจะเป็นที่ดินเปล่านะคะ ก็คือปลูกต้นไม้นะคะ อันนี้ก็อยู่ใน ที่เราขายนะคะ ก็บ้านหลังที่ 1ค่ะ แล้วก็ ด้านในตรงนี้ก็เป็นบ้านหลังที่2นะคะ ก็คือเราขายทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่ก็บ้านหลังที่2ก็คือขายพร้อมบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวด้านในก็จะเป็นบ้านหลังที่3ที่แปลงนี้มีทั้งหมดบ้าน3หลัง แล้วก็มีที่ดินเปล่าอยู่ด้านหลังด้วย ก็เป็นพื้นที่ที่ ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับที่จะทำ ธุรกิจนะคะ หรือจะสร้างคอนโดก็ได้นะคะ ก็อยู่ในส่วนที่ ชุมชนแล้วก็เจริญมากค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถสอดรับกับ EEC ได้นะคะ นี่เราก็เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เป็น สุดเขตด้านหลังจะติดกับสนามกอล์ฟ จะมีรั้วของสนามกอล์ฟนะคะ สุดที่ของเรา อันนี้เป็นซอยตันค่ะ ก็เป็นแทบจะเป็นถนน ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะคะ ค่ะ อันนี้ก็สุดที่ด้านหลัง ก็ที่ถมแล้ว แล้วก็ มีรั้วนะคะ ด้านข้าง ด้านหลัง อันนี้ก็เป็นสุดเขตที่ของเราก็เป็นที่ดินเปล่าค่ะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าที่กันอีกแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์นี้เลยนะคะ 085-536-4632 094-4657532 ค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เอาสิ่งที่ดีและน่าสนใจมาฝากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ